ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ฟีเจอร์อัปเกรดใหม่ ทันสมัย โมเดิร์นไปอีกขั้น ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส Yamaha Grand Filano ใหม่
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ค้ำรับประกันครบถ้วน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม 056-701-777 จังหวัดเพชรบูรณ์จัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์งานประเพณีที่สืบทอดต่อเนื่องกันมายาวนานกว่า 50 ปี นับตั้งแต่ปี 2516 แรกเริ่มขึ้นที่อำเภอหล่มเก่าเนื่องจากเป็นแหล่งกำเนิดการปลูกมะขามหวานต้นแรกชื่อพันหมื่นจง เพื่อส่งเสริมรักษาและต่อยอดทางเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรมท้องถิ่นอันล้ำค่า สู่สายตานักท่องเที่ยวนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมพืชเศรษฐกิจ โดยเฉพาะมะขามหวานสายพันธุ์ต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศอย่างกว้างขวาง รวมถึงส่งเสริมการจำหน่ายพืชผลทางการเกษตร กระตุ้นให้เกิดการปลูกการพัฒนา และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะขามชนิดต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้มีมาตรฐานออกสู่ตลาดโลก ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวเพิ่มเติมว่าในปีนี้การจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ถือเป็นวาระครบรอบ 50 ปี ซึ่งเริ่มจัดมาตั้งแต่ปี 2516 โดยปีนี้กำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันศุกร์ที่ 27 มกราคมถึงวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งกิจกรรมการจัดงานสำคัญสำคัญประกอบไปด้วยการประกวดขบวนแห่ธิดามะขามหวาน การประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ การประกวดมะขามหวานสายพันธุ์ต่างๆ และการประกวดสุดยอดมะขามหวานประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตลาดนัดมะขามหวาน การประกวดผลผลิตทางการเกษตร กิจกรรมสืบสานวัฒนธรรม ช็อปเลือกซื้อของฝากของที่ระลึก ชมการแสดงคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังฟรี และร่วมทำบุญกุศล ซื้อสลากกาชาดการกุศล เพื่อสนับสนุนกิจกรรมช่วยเหลือ ผู้ยากไร้ด้อยโอกาส จำหน่ายฉบับละ 80 บาทกำหนดออกรางวัลในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 20:30 น. ณ เวทีกลางการจัดงาน โดยมีรางวัลดังนี้ รางวัลที่ 1 รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารีโว 4 ประตู Prerunner 2.4 Entry เกียร์อัตโนมัติสีขาวจำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 2 รถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ายาริสแอคทีฟ 1.2 สปอร์ต เกียร์ออโต้สีขาวจำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 3 รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 110i จำนวน 8 รางวัล รางวัลที่ 4 โทรทัศน์สีไฮเออร์ 43 นิ้ว สมาร์ททีวีจำนวน 10 รางวัล รางวัลที่ 5 ตู้เย็นชนิด 2 ประตูขนาด 5.9 คิวจำนวน 12 รางวัล รางวัลเลขท้าย 4 ตัวหมุน 2 ครั้ง จักรยานแม่บ้านจำนวน 20 รางวัล และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมุน 3 ครั้ง พัดลมจำนวน 300 รางวัล จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมเที่ยวชมชิมช็อปในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 27 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ 2566 รวม 9 วัน 9 คืน ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ โอกาสดี 1 ปีไม่ควรพลาดครับ